สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาตั้งนาฬิกา Nmax ตัว 2020 นะครับ อันดับแรกก็เปิดสวิตช์ครับ กด แล้วก็ เปิดนะครับ ให้ แสงเข้าเล็กน้อยนะครับ ส่วน วิธีตั้งก็ จะมีปุ่ม เลือกโหมดอยู่ตรงนี้ครับ โดยวิธีเรากด ไปครับ จะเห็นคำว่า โมโดนะครับ กดไป ไปเรื่อยๆเจอแล้วครับนี่ ตัวนี้นะครับ พอเจอ คำนี้แล้วก็ กดปุ่มนี้ แช่ไว้นะครับ กดแช่เลย มันจะกระพริบนะครับ เวลาจะกระพริบเราก็เลือกเลย เราก็เลือก หรือว่าบ่ายสาม บ่ายสามแล้วก็ กดเลยครับ กดแล้วก็ปล่อยเป็นบ่ายสาม บ่ายสาม พอได้เวลาแล้วก็ กด แช่ไว้นะครับ แช่ไว้ แช่ไว้แล้วก็ปล่อยมันก็จะเด้ง มาเป็นนาทีนะครับ แล้วก็เลือกนาทีแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยก็ไปเรื่อยๆ เสร็จการ ได้เวลาที่ต้องการแล้วก็กดแช่ แช่แล้วก็ปล่อย โอเคสวัสดีครับ